Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ บี ลอฟท์ สุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า ตั้งอยู่บนซอยสันติคาม สิบสอง ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส แบริ่ง ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ขนาดพื้นที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าห้า ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ บี ลอฟท์ สุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า โดยเริ่มต้นจาก บี ที เอส สถานีปู่เจ้า ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนสุขุมวิทประมาณ สองจุดหนึ่ง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า ขับตรงไปอีก แปดร้อย เมตร จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยสันติคาม สิบสอง ขับตรงไปอีก สามร้อยห้าสิบ เมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.